อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Cabal <laughs> หลังจากลงคลิปล่าสุดไปไอ้ที่ย่อยอะไรนะบวก20อะ แค่หลายๆคนบอกว่าทำไมไม่รอปลดรอปลดโง่บ้างอะไรบ้างก็คือว่าผมขี้เกียจรออ่ะ ผมอยากรู้เหมือนกันอ่ะ แต่ก็รู้แหละว่ามันเกลือนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เสียดายไม่ได้อะไรนะครับอ่ะวันนี้จะมาสุ่ม กี่บาทวะ 3,000 พอนะครับ สุ่มกล่องเกลือนะไม่มีอะไรทำ หลังจากคลิปก่อนผมบอกผมจะไปเล่นเบสใช่ปะผมก็ไปเล่นเบสนั่นแหละ แล้ว ผมก็ตัน ผมก็ทำดาบไป ไอ้ครับแมน 17 18ก็เลิกเล่น แล้วก็มาเล่นอะไรวะ GL แล้วก็ทำชาคามไป ก็เลิกเล่น <laughs> ก็เจ๊งเลย เล่นไปทั่วเลย อ่ะเดี๋ยวรับเพชรก่อน อันนี้มาเล่นล่าสุดมาเล่นวีแล้ว <laughs> ผมเป็นพวก อยากรู้อะไรก็ต้องลอง อ่ะ อันนี้มาลองเล่นวีแล้ว ตอนแรกเมื่อคืนว่าผมบวก19 สองข้างอยู่ไป20แล้วแม่งแต้มแม่งไหลกันแตกหมดตังเอ็มหมดบวกสดแม่งเลยแตกคู่เลย <laughs> ก็เสียดายเลย โอเควันนี้มาสุ่มแค่ 3,000 เพชรพอเหลือไอ้900เอาไว้ <laughs> ลงดันบ้างเถอะเนาะ เล่นสายฟรีแล้วเติมมาเยอะละ ก็ไอของนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ปะวะ ก็บวกแม่ง9ขึ้น10แตกกระจุยกระจายเลยแม่งบวกกันยากเลยช่วงนี้พอละคาบาวพักก่อน ไม่เติมเยอะละช่วงนี้เบาๆหน่อย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มสัก 3,000 ก่อนประเดิมกันก่อนเลย ใครสนใจเติมเพลสนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ แล้วก็เติมปลอดภัยแน่นอนนะครับ เติมจากหน้าเว็บหลักคาบาวมีประวัติเติม บอกทุกอย่างนะ เจิมเบาๆ 3,000 อยู่ไหนวะ กดผิดเลย ยังไม่ได้เริ่มยังกดผิดเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อน เจิมก่อนเลย สัก5กล่องแรกไหม6กล่องเจิมอย่างละแถว ไอ้เหี้ย2กล่องก็เกลือแล้ววะ เปลี่ยนเซิร์ฟก่อน อยู่เซิร์ฟ1เนี่ยคนเยอะดิ เฮ้ย โอ้โหเกลือว่ะ โอ้โหเหี้ยก็เกลือเลยโอ้โหช้าๆอย่างงี้แม่งเกลือยัง โอ้โหถั่วยาวๆเลยว่ะกล่องนึง กูย้าย map ก็ได้ว่ะ <laughs> โคตรเกลือเลย ไป PVP อะไรมึงมาท้า PVP พึ่ง แบบนี้ใครเขามาท้าเรา อ่ะ ก่อน แล้วก็ โอ้โหเหี้ยโคตรเกลือเลย <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ไม่เอาเกลือ เหมือนจะเจ๊งว่ะ เช้าๆแบบนี้ <laughs> เกลือจัง รับก่อน จะเหลือสัก900เนาะขำๆพอ <laughs> วันนี้ อะไรเนี่ย สวอตสกิลแอม ถูกหรือแพงวะจำไม่ได้ โหถั่วยาวๆ ประมาณแบบเช้านี้มึงต้องไปเวลนะอย่างเงี้ย นี่ผมขายยากว่ะ ลบทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวไปเช็คไอ้นี่ก่อน สวอตสกิลแอมใช่ไหม ปีก อุ้ย 80M ได้อยู่ได้อยู่ 80M คนทักมาเติมเกมเพียบเลย รอก่อนนะ แอดมินมาเกลืออยู่ <laughs> กดที่เผลอ ไอ้เหี้ยกดเกลือเลย ต่อ โอ้โหโดยาวๆเลย เช้าๆอย่างนี้แม่งไม่เหมาะกับการสุ่มใช่ไหมเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เอสกิลแอม รูนอ่ะ skill แอม magic skill แอมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเช็คเดี๋ยวไปเช็คราคากัน เดี๋ยวนะเช็คราคาก่อน rune ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไอ้เหี้ย 3M เกือบแล้วเกือบดึงมาแล้วอันนี้อะไร 30M เหี้ยก็เกลือเลย <laughs> ลงคลิปนี้ดีป่ะวะเนี่ย อะไรเนี่ย คี damage อ่ะ กี่บาทวะ โอ้โห ไปดูคี damage ดิคี damage กี่บาท คี damage 30M ใช่อันเดียวกันปะวะ เอาดีป่ะเนี่ย 30M คุ้มป่ะวะ50 บาท ไม่เอาเดี๋ยว รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เอาแค่พวกนี้ออกมากัน ไปอีกนิดหน่อยนะ คลิปนี้แม่ง สั้นนะ <laughs> ยี่อะไรเนี่ย โอ้โหก็เกลือเลย อะ เพิ่งชวนไม่ว่าง อีกแถวหนึ่งฮะอีกแถวหนึ่งพอเลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยคนทักรัวๆเลย <laughs> คนทักเติมเกมรัวๆเลยใจเย็น นี่มาสุ่มเกลืออยู่ หลบไป อ่ะเอาถึงแค่นี้พอนะ ถึงกล่องนี้พอ ไปละ โอ้ยเอาว่ะรู้ว่าจะไปแล้วมารัวๆเลยว่ะ แต่มันก็เกลือเหมือนเดิมอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย คี damage ขั้นไฮ ไบ มอไซค์อ่ะให้ดูเช็คมอไซค์กัน มอไซค์ ไหนวะมอไซค์ ไบเอ้ยไม่ดิมันไบนี่ไงใช่ป่าวะ ไบคี damage แพงไหมเนี่ย 40M เอ้ยได้อยู่ สรุปก็หมดอ่ะจะเหลือไว้900ไม่ก็หมดเหมือนเดิมมันแหละ <laughs> อยู่ดีไม่ชอบมาเสียตังค์โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะวันนี้ไปละบายเจอกันใหม่ อะไร EP 600,000 ปีกอ่ะเอามาก็ได้ <laughs> หมดเหมือนเดิม <laughs> เกลือเหมือนเดิมเลย อ่ะอันนี้ได้มากี่ M เดี๋ยวนี้มีจากมี23นะ25 25 50 50 80 80 90 120 M เฮีย 3,000 บาทแล้ว120 M อ่ะใครสนใจเติมเพชรนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% ก็ทักมาในเพจนะลูกค้าตามเต็มเลยได้ยินเสียงไหมวันนี้ไปละบาย
Way more smoother than plane, yeah. Way more cookie than a vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.